สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนุ่นนะคะ นุ่นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นุ่นมานำเสนอเจ้ารถคันนี้เลยค่ะ เป็น Mitsubishi Attrage นะคะ รุ่น 1.2 GLX ค่ะ เป็นปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 310,000 บาทค่ะ ส่วนราคาป้ายแดงนะคะ อยู่ที่ 517,000 บาทนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์นะคะ ซีดาน 5 ที่นั่งค่ะ เป็นรถขนาดเล็กๆ กระทัดรัดมากเลยค่ะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะคะ มาดูกันที่ด้านหน้าของรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ สำหรับด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ กระจังด้านหน้าค่ะ เป็นแบบรังผึ้งนะคะ มีรูระบายอากาศค่ะ เพื่อช่วยระบายความร้อนจากห้องเครื่องนะคะ ถัดมานะคะ เป็นไฟหน้าของรถคันนี้ค่ะ สำหรับไฟหน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ แล้วก็เป็นหลอดฮาโลเจนด้วยค่ะ ถัดมาที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งไฟ LED ด้านข้างด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตของรถคันนี้ให้มากขึ้นค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ ถัดมามาดูล้อกันดีกว่าค่ะ สำหรับล้อของรถคันนี้นะคะ เป็นล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อขนาด 14 นิ้วค่ะ และยางของรถคันนี้นะคะ ก็เป็นยางปี 2019 ค่ะ เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนี้เองนะคะ ถัดมาที่ด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาที่ลำตัวรถทั้งสองข้างด้วยนะคะ สำหรับกระจกด้านข้างนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เวลาดับเครื่องค่ะ กระจกทั้งสองบานก็จะพับโดยอัตโนมัติด้วยนะคะ สำหรับฝาครอบนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ มือจับประตูทั้ง4บานก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะคะ กระจกก็ได้มีการติดคิ้วให้เป็นโทนสีดำเพื่อให้เกิดความสปอร์ตกันทั้งตัวรถเลยเนาะ อันนี้เป็นด้านข้างของตัวรถนะคะ ถัดมาที่ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ สำหรับกระจกด้านหลังค่ะ ได้มีการติดตัวไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่เปิดห้องเก็บสัมภาระนะคะ เป็นวัสดุนะคะที่ทำมาจากโครเมียมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ สำหรับรถนะคะ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระค่อนข้างใหญ่นะคะ เก็บได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็ด้านข้างของรถคันข้างด้านล่างนะคะ ก็จะมีล้อกระทะสำรองอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ อันนี้ให้ดูด้านล่างด้วยเนาะ จะมีล้อกระทะสำรอง มีแม่แรง มีเครื่องมือในการเปลี่ยนยางให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในของรถคันนี้กันนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ จะใช้โทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ มาเริ่มกันที่คอนโซลด้านข้างนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่มควบคุมระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ และก็เป็นระบบกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ ทั้ง 4 บานเลย เดี๋ยวเราไปดูที่ภายในกันดีกว่า สำหรับเบาะของรถคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มีการปรับแต่งเบาะให้เข้ากับสรีระผู้ขับและผู้โดยสารด้วยนะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นแบบ มัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ สามารถปรับคลื่นวิทยุนะคะ แล้วก็รับสายโทรศัพท์ด้วยได้ด้วยนะคะ สำหรับคอนโซลกลางนะคะ คอนโซลกลางก็จะมี วิทยุแบบจอสัมผัสด้วยนะคะ เป็นขนาด 6.2 นิ้วค่ะ สามารถใส่ CD ได้นะคะ และแอร์ของรถคันนี้ก็ยังเป็นแบบระบบมือนะคะ เป็นแบบ manual นะคะ มีระบบความปลอดภัยนะคะ เป็นถุงลมนิรภัย 2 ใบนะคะ สำหรับผู้โดยสารด้านหน้าด้วยนะคะ มาที่ด้านข้างค่ะ ก็จะมีปุ่มนะคะสำหรับปรับกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เบาะก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันค่ะ ก็คุมโทนสีดำเหมือนกันนะคะ ภายในค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งได้สะดวกสบายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์คันนี้กันดีกว่าค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซีนะคะ เดี๋ยวเราจะให้มาดูความเดิมๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ ร้านเรานะคะรับประกันเลยนะคะว่าไม่เคยผ่านการชนหนักมาก่อนนะคะ ไม่เคยปรับแต่งเครื่องยนต์นะคะ ไม่เคยเปลี่ยนสีค่ะ เล่มทะเบียนไม่เคยชำรุดหรือเสียหายมาก่อนนะคะ เราจะสังเกตได้ไงคะว่ารถเราไม่เคยผ่านการชนหนักมาก่อน ให้สังเกตที่คานหน้าของตัวรถนะคะ ยังเป็นคานเดิมๆนะคะ ไม่เคยผ่านการเปลี่ยนคานหน้ามาก่อนนะคะ น็อตยังไม่เคยมีรอยไขนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดยังอยู่ครบนะคะ เนี่ยค่ะ น็อตยังไม่เคยไขเลยเนาะ ฝากระโปรงก็ยังเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะ ยังมีตราสัญลักษณ์มอก.อยู่ด้วย อันนี้นะคะเป็นห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ก่อนออกรถทุกคันค่ะ สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ